อ่ะลองกันหน่อย ว้าว โอเค นี่เดี๋ยวเราจะลองฟีเจอร์หนึ่งที่อยู่ใน ZEEKR X นะครับ กับการ จอดรถแบบอัตโนมัติ
แล้วก็กดเริ่ม
ผมปล่อยทุกอย่างเลยนะ
เรียบร้อยครับปล่อยได้เลยครับ
อ่ะพี่อยากทำอะไรพี่ทำอ่ะ แม่ มันสะดวกสบายจริงๆสำหรับรถยุคนี้ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Carzanova ครับ วันนี้ผมจะพามาทดลองขับนะครับ เจ้า ZEEKR X นะครับ Compact SUV ที่เป็นไฟฟ้า 100% นะ วันนี้เราจะมาดูกันว่ามีฟีเจอร์อะไรที่น่าสนใจบ้าง และวันนี้นะครับเรามาลองขับกันที่สนาม Impact Speed Park นะครับ ซึ่งเป็นสนามสไตล์โกคาร์ทนะ เพราะว่ารถเขาเนี่ยเป็นรถที่ค่อนข้างเป็น SUV ไซส์เล็กนะ เรามาดูความคล่องตัวแล้วก็พละกำลังของตัวรถกันว่ารถเจ้า ZEEKR X คันนี้จะเป็นยังไงครับ เรามาดูฟีเจอร์ที่เป็น Highlight ของเจ้า ZEEKR X กันหน่อยนะครับสำหรับภายนอกนี่ผมต้องบอกว่า ZEEKR X เนี่ยอย่างที่เรารู้กันอยู่สเปคเขาเนี่ยก็คือมันพัฒนาร่วมกับ Volvo EX30 นะครับแล้วก็มี detail ของรายละเอียดที่น่าสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความตกแต่งที่แบบว่ามีสไตล์มากกับความเป็น frameless หลายจุดมากนะไม่ว่าจะเป็นตัวของขอบกระจกมองข้างนะฮะที่เป็นแบบ frameless นะครับรวมถึงมือเปิดประตูที่เป็นไฟฟ้านะล้วงเข้าไปแล้วก็เปิดเบาๆเท่านั้นเองนะครับและแน่นอนกระจกข้างเป็น frameless เลยขอบกระจกนี้เป็น frameless ด้วยเช่นเดียวกัน นะครับ รวมถึง ขอบกระจกนี้สังเกตได้ว่าจะไม่มีแบบ แถบพลาสติกเขาจะถูกซ่อนไว้ด้านในนะก็ทำให้ตัวรถดูมีความหรูหรามากยิ่งขึ้นและที่น่าสนใจมากก็คือตัวล้อแม็กนะครับตัวนี้ไม่ใช่แม็กธรรมดานะฮะเป็นแม็ก forged นะครับมากับไซส์ที่ใหญ่ทีเดียวขนาด20 นิ้วนะฮะแล้วก็ไซส์ยางเนี่ยใช้245 45 R20 กับยาง Continental ตัว Eco Contact 6Q นั่นเองนะครับก็ถือว่าดูฟีเจอร์ต่างๆของตัว ZEEKR X เนี่ยไม่ธรรมดาเลยจริงๆ แล้วก็อีกจุดหนึ่งตรงนี้จริงๆมันจะเป็นหน้าจอนะที่เสา B อ่ะนี่ก็เป็นฟีเจอร์ของภายนอกของเจ้า ZEEKR X ครับเอาละครับตอนนี้ผมอยู่ที่ภายในของเจ้า ZEEKR X นะครับต้องบอกว่าดีไซน์มันหรูหราแล้วก็ texture ต่างๆรวมถึงผิวสัมผัสต่างๆบอกมันดีจริงๆนะ แล้วก็ตัว Highlight ของเขาเนี่ยก็ต้องบอกเป็นหน้าจอกลางนะครับที่เป็นหน้าจอ display ที่ใหญ่ถึง 14.6 นิ้วเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ทุกอย่าง command ต่างๆก็สั่งผ่านทางนี้เลยนะครับแล้วที่ผมสังเกตอีกจุดหนึ่งก็คือเรื่องของสีสันนะฮะอย่างดูการเล่น trim พวกนี้นะฮะเขาใช้สีทองนะครับในการ ตกแต่งไม่ว่าจะเป็นตัวเบาะมันดูหรูหราจริงๆแล้วก็หลังคาเนี่ยเป็นแบบ Panoramic Sunroof แบบ glass ยาวไปเลยด้านหลังนะ แต่ว่าไม่มีตัวผ้าปิดนะฮะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมถ่ายก็ช่วงกลางวันประมาณ 9 โมงครึ่งนะ แดดก็แรงอยู่ แต่ว่าพูดถึงว่าตัวกระจกเนี่ยเขากัน UV ก็ไม่ร้อนนะ แต่ถ้าไม่เอามือไปสัมผัสนะฮะ แต่ถ้าเอามือสัมผัสก็ร้อนอยู่เหมือนกัน <laughs> แล้วก็ในส่วนของที่ผมบอกว่าด้านนอกเขาเป็น frameless นะตัวกระจก มาดูกระจกมองหลังมั่ง ตัวนี้ก็เป็น frameless เหมือนกัน มันดูหรูหราคุณผู้ชม ตัวเครื่องเสียงเนี่ยเขาใช้เครื่องเสียงที่ co-brand กับตัวยามาฮ่านะ นี่ก็ไม่ค่อยเห็นนะว่าค่ายไหนใช้นะฮะ ก็ถือว่าโดยรวมแล้วเนี่ยผมถือว่าหรูหราเลยทีเดียวนะฮะ น่าสนใจมาก แล้วก็ที่สำคัญคือห้องโดยสารภายในเนี่ย ผมว่ามันดูใหญ่นะ กับความเป็น compact SUV นี่ขนาดผมเลื่อนหลังมาเยอะพอสมควรนะ เบาะหลังก็ยังเหลือพื้นที่อยู่นะครับ แล้วก็มือเปิดประตูนะครับ เป็นแบบกด นี่ ไม่ต้องมาดึงไม่ต้องมาอะไรแล้วฮะ แล้วก็ตัว ปรับกระจกนะครับ ก็เป็นแบบ auto one touch ด้วยนี่ นะฮะ หรูหราดีทีเดียวนะ การบุวัสดุต่างๆ แล้วก็มีพวงมาลัย multifunction ซ้ายขวา โอเค ก่อนที่เราจะไปลองขับกันนะครับ ผมขออนุญาตเล่าถึงสเปคของตัว ZEEKR X กันสักนิดหนึ่งนะว่าเขาเปิดตัวด้วยกันทั้งหมดกี่รุ่นนะฮะ ซึ่งตอนนี้เขาเปิดมาด้วยกันทั้งหมด 2 รุ่นนะครับ เป็นรุ่น Standard ขับเคลื่อนล้อหลังมอเตอร์เดี่ยวนะครับ กับรุ่น Flagship มอเตอร์คู่ขับเคลื่อนแบบ all wheel drive นะครับ ซึ่งแบตเตอรี่เนี่ยเขาจะให้ความจุที่เท่ากันที่ 67 กิโลวัตต์อาวนะครับอ่ะผมมาลง detail ของตัว Standard ก่อนดีกว่า ตัวขับเคลื่อนล้อหลังมอเตอร์เดี่ยวนะครับ ก็ต้องบอกว่าตัวมอเตอร์เดี่ยวเนี่ยจะให้ระยะทางการวิ่งที่มากกว่านะครับ เพราะว่าเขามีกำลังการขับที่น้อยกว่านะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่มันเท่ากันนะอย่างที่เราบอกไปตั้งแต่ตอนแรกนะครับ โดยตัว Standard เนี่ยจะให้ระยะทางวิ่งสูงสุดในรูปแบบของ NEDC เนี่ยอยู่ที่ 540 นะครับ แล้วก็ตัวพละกำลังของตัวมอเตอร์เนี่ย ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 272 แรงม้านะครับ แล้วก็ตัวแรงบิดของมอเตอร์เนี่ยอยู่ที่ 343 นิวตันเมตรนะครับ อ่ะ คราวนี้เรามาดูตัว flagship กันบ้างสำหรับตัว flagship นี่เป็นมอเตอร์คู่นะครับ ด้วยแบตเตอรี่ที่มันเท่ากันอย่างที่ผมบอกเนาะ แต่ว่าพละกำลังถูกใช้ด้วยมอเตอร์ 2 ตัว เพราะฉะนั้นระยะทางวิ่งก็จะน้อยลง โดยที่ ระยะทางวิ่งสูงสุดแบบ NEDC นะฮะเขาทำได้ที่ 470 นะครับ แล้วก็แรงม้าสูงสุดนี่ต้องบอกว่ามอเตอร์คู่หลังเนี่ยมันเท่ากับตัว Standard ก็คือ 272 แรงม้านะครับ ส่วนมอเตอร์ด้านหน้าเนี่ยให้แรงม้าสูงสุดที่ 156 ซึ่งเมื่อทำงานร่วมกันแล้วนะครับ ตัวแรงม้าที่ได้ทั้งหมดก็คือ 428 แรงม้านะฮะ ซึ่ง ตัวมอเตอร์คู่เนี่ย ต้องถือว่าอัตราเร่งก็ทำได้ดีเลยนะ เพราะว่า0ถึง100เนี่ยก็ทำอยู่ที่ 3.8 วินาทีนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆของตัวสเปค ทั้ง 2 รุ่นที่ Zeekr เอา ZEEKR X เข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยนะครับ คราวนี้เรามาดูเรื่องของมิติตัวถังกันสักหน่อยดีกว่านะครับสำหรับมิติตัวถังเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็น Compact SUV เนาะความยาวก็อยู่ที่ 4,432 มิลลิเมตรนะครับ ความกว้างอยู่ที่ 1,836 มิลลิเมตร แล้วก็ความสูงอยู่ที่ 1,566 มิลลิเมตรนะครับ โดยระยะฐานล้อเนี่ยอยู่ที่ 2,750 นะฮะ แล้วก็ground clearance นะครับของรถเนี่ยอยู่ที่ 191 มิลลิเมตร ก็ถือว่าเป็นความสูงที่ไม่ได้สูงมากนักนะครับ ก็เป็น SUV ที่ใช้งานง่ายๆดีกว่า ไม่ได้เอาไว้สำหรับลุยอะไรมากนัก ก็เป็น SUV ที่ขับในเมืองนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆที่ผมให้ไว้ก่อนที่เราจะไปทดลองขับกันนะครับ จริงๆ เราคงลองเรื่องของ performance อะไรไม่ได้มากนะฮะ เรื่องของมอเตอร์ แต่ว่าอยากให้ดูว่าตัว ZEEKR X เนี่ยมันเป็น compact SUV ที่ค่อนข้างคล่องตัวเมื่อใช้ในทางที่มันค่อนข้างแคบนะฮะ เดี๋ยวเราลองสักนิดนึง โอ้โห เขาบอกว่าเบรกมันดีด้วย 100 กิโลเมตรเนี่ยใช้ระยะเบรกเพียงแค่ 34 เมตรเท่านั้นเองใช่ไหม วงเลี้ยวแคบดีฮะ ผมว่าตัวยางมันเกาะดีนะตัวนี้ ค่ายจีนบางค่ายก็จะใช้ยางจากสัญชาติตัวเองเนาะ อย่างตัวนี้ก็เลือกใช้ยาง Continental นะฮะ ก็จะได้เปรียบกว่าคู่แข่ง สักนิดหนึ่ง เอาละครับ feeling ลองตัวมอเตอร์คู่ก็จะประมาณนี้นะครับ เอาละครับแล้วตอนนี้ผมอยู่ในตัว Standard นะ สิ่งที่ผมสังเกต ได้ชัดเจนก็คือเรื่องของล้อจะไม่เหมือนกับตัว flagship นะที่เป็นล้อ Max Force แล้วก็ยางไซส์ 20 นะครับ เรามาลอง feeling กันดีกว่าว่า ล้อที่เล็กกว่ามอเตอร์ที่เป็นขับหลังอย่างเดียว feeling จะเป็นยังไงนะครับ มันมีความย้วยกว่าตัว flagship นะฮะด้วยตัวยางนะครับ แล้วก็ torque ที่ออกเนี่ย มันจึงสู้ตัว flagship ไม่ได้เพราะว่านั่นมันเป็นมอเตอร์คู่เนาะขับเคลื่อนแบบ all wheel drive นะครับ แล้วก็ feeling ของการออกจากโค้ง นะฮะก็จะมีอาการของ ท้ายดันนิดนึงนะฮะก็อันนี้ก็ต้องคุมเรื่องของคันเร่งแล้วก็พวงมาลัยมากกว่าตัว all wheel drive สักนิดหนึ่งนะฮะ ซึ่ง all wheel drive เนี่ยขับใน track เนี้ยขับง่ายกว่าเยอะเลยนะ แต่พละกำลังเนี่ยฮะผมถือว่าตัว 272 แรงม้าเนี่ย กำลังดีนะ ไม่ได้แบบ แรงจนเกินไปแล้วก็ควบคุมง่ายดีนะครับ ส่วน feeling ของยางที่มันเป็นยางที่ไซส์หนากว่านะครับแม็กขอบเล็กกว่า เอาจริงๆ ผมว่ามันใช้งานสะดวกสบายดีนะ ไม่ต้อง สปอร์ตอะไรมากกับรถไซส์นี้นะครับ ใช้งานในเมืองชิลๆดี นะครับ ก็เป็น feeling ที่ได้ลองใน track นะฮะ โอเค นี่เดี๋ยวเราจะลองฟีเจอร์หนึ่งที่อยู่ใน ZEEKR X นะครับ กับการ จอดรถแบบอัตโนมัติ ซึ่งอันนี้เหมาะมากสำหรับมือใหม่หัดขับ หรือว่า ผู้สูงอายุที่แบบว่า หันหลังไม่ถนัดแล้วนะ อันนี้ก็เป็นฟีเจอร์ที่เขาจัดมาให้ใน ZEEKR X นะครับ ซึ่งมีตั้งแต่ตัว Standard เลยนะ เดี๋ยวเราลองดูว่าการใช้งานยังไงเดี๋ยวผมจะ ลองจอดแบบเข้าซองนะครับ
กดอย่างนี้เพื่อเลือก
ครับ อ่าฮะ
แล้วก็กดเริ่ม
ผมปล่อยทุกอย่างเลยนะ
เรียบร้อยครับปล่อยได้เลยครับ
พี่อยากทำอะไรพี่ทำอ่ะ คุณผู้ชมดูสิครับ มันง่ายมากกับรถยุคนี้ มัน intelligent จริงๆ สมัยก่อนย่าผมนะ ขับรถไปตลาดนะ อยากซื้ออะไรปุ๊บถอยหลังเข้าซองไม่ได้จอดกลางตลาดเลยครับ <laughs> เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแหละ กดปุ่มง่ายๆแม่ มันสะดวกสบายจริงๆสำหรับรถยุคนี้ นี่แล้วมันแบบ ดูอยู่ในช่องด้วยนะ มันยังไม่ตรงเขาอีกรอบนึงเขาต้องเฉลี่ยให้มันดูตรงหน่อย เอาจริงๆ นอกจากคนมือใหม่หัดขับแล้ว ผู้สูงอายุแล้วอีกอันหนึ่งคือคนที่แบบ จอดรถไม่ตรงช่องอ่ะเขาไม่รู้เรียกอะไรอะนะ ใช้ระบบนี้เลยก็ดีนะ จะได้ ไม่จอดรถไปกินเลนคนอื่นเขาอ๋อเท่เลยทีเดียว
พอเรียบร้อยแล้วเขาก็จะมีขึ้นว่าเนี่ยระยะเปิดประตูแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เข้าเกียร์
ครับ
P ให้เรียบร้อยเลย
โอ้โห
พี่ก็ลงรถได้เลย
ง่ายจริงๆคุณผู้ชม
ประมาณนี้
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่อยู่ในตัว ZEEKR X นะครับ เอาละครับ ก็ทดลองขับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัว ZEEKR X ซึ่ง ได้ลองขับทั้งตัว Standard แล้วก็ตัว Flagship นะ ต้องบอกว่าคุณผู้ชมต้องตัดสินใจแล้วครับว่าราคาที่จ่ายเพิ่มไป 150,000 บาทนะครับสำหรับตัว Flagship ที่ได้เพิ่มได้อะไรบ้าง เดี๋ยวผมไล่เรียงให้ฟังเลยนะครับ มันมีอยู่ 6 อย่างที่ตัว Flagship ได้นะครับ อย่างแรกที่ผมบอกก็คือตัว Mac Force ที่เป็นขอบ 20 นิ้วนะฮะ ตัวนี้นี่น่าสนใจมากกับการให้ตัว Mac ที่มีน้ำหนักเบาอย่าง Mac Force มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของห้องโดยสารต้องบอกว่ามีเรื่องของ Ambient Light นะครับ ซึ่งอย่างที่เขาบอกว่า Ambient Light เนี่ยอาจจะไม่ใช่เส้นแนวยาวนะ แต่อาจจะเป็น trim ที่มากับตัวกรอบต่างๆ ที่จะมีไฟ Ambient Light ให้ด้วย รวมถึงเรื่องของเบาะนั่งนะครับ ในตัวที่เป็น ตัวท็อปเนี่ยก็จะเป็นเบาะนั่งที่สามารถปรับได้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ และที่สำคัญตัวมอเตอร์ แล้วก็เรื่องของพละกำลังนะครับ อย่างตัว flagship เนี่ยเป็นมอเตอร์คู่นะครับ ให้กำลังถึง 428 แรงม้า ซึ่งลองขับแล้วต้องบอกว่า feeling ของตัว มอเตอร์คู่เนี่ยขับเนี่ยค่อนข้างขับได้ดีกว่านะครับ เรื่องของพละกำลังรวมถึงเรื่องของการขับใน track ลื่น เพราะวันนี้ได้ลองด้วยนะว่าพื้น track ที่มันลื่นเนี่ย feeling ของตัวขับเคลื่อนล้อหลังเนี่ยก็จะมีการที่แบบตูดปัดนิดๆแต่ไม่ได้เยอะมากเพราะมีระบบช่วยควบคุม แต่ตัวของ AWD เนี่ยไม่มีเลยนะครับ ก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องที่ คุณต้องตัดสินใจแล้วล่ะว่า 150,000 บาทที่คุณจะจ่ายเพิ่มขึ้นไปเนี่ยมันได้อะไรขึ้นมาบ้าง แล้วก็อีก 2 จุดนะครับที่ตัว flagship มีเพิ่มเติมเข้ามาให้ก็คือตัวของHead Up Display ที่เป็นแบบ AI นะครับแล้วก็ตัวของเครื่องเสียง Yamaha 13 จุดที่เพิ่มเติมเข้ามาให้ อยู่ที่คุณแล้วครับว่าจะตัดสินใจว่าจะเลือกตัว ZEEKR X Flagship หรือว่าเลือกตัว Standard ข้อมูลวันนี้ก็ให้คุณผู้ชมไปหมดแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของรถยนต์วันนี้ทาง Carzanova ก็นำมาฝากกับตัว ZEEKR X นะฮะส่วนเรื่องราวครั้งหน้าจะมีเรื่องราวอะไรฝากติดตามชมกันด้วยครับ